ครั้นพระโคบุตรมุนีคืนกลับยังบรรศาลา จึงมีพระราชวาจาตรัสปฏิฐาน ว่าดูก่อนกำแพงหนุมานชาญสมร เมื่อตัวเจ้าเข้ามายอกรก้มเกศสวามิภักดิ์ โดยอาสายกทัพยักษ์ไปยงยุทธ เรานี้ก็แสนสุดจะยินดี จะแต่งตั้งให้เจ้ามีอาญาสิทธิ์ เทียบเท่าตำแหน่งอินทรชิตยุพราชา อีกทั้งเครื่องทรงอรงกามหาปราสาท พระแสงสอนชัยอีกทั้งราชรถทรง จะได้สมศักดิ์ศรีที่ตำแหน่งโอรสา ฮะเฮ้ยมโหธรเสนาอย่าช้าที พาลูกกูนี้ไปแต่งให้งามวิจิตร ล้วนแต่เครื่องทรงองค์อินทรชิตอสุรา จงรีบใครคราไปแต่งกายาอย่าเนิ่นนาน เอ๊ะ ที่ในมือเจ้าถือกล่องประหลาดอะไรหนอ ยืนอยู่ใหญ่ส่งมาให้พ่อขอดูที
บาทเอ่ยเอ่ยเจ้าเอ่ยบาทนั้นกามแหงเอ่ยหนุมานเอ่ยหนุมานชาญชายสิงยื่นมือถือกล่องเอ่ยเจ้าเอ่ยดวงชีวีแล้วว่านี่เเอิงเอยอะไรเอิงเอยอะไร เราได้มา คือกล่องดวงใจเอิงเอยเจ้าเอยของใครเล่า อยาก รู้เอิงเอยดูเอาเอิงเอยดูเอา เถิดเจ้าข้า ครั้ง นี้เห็นที่เอิงเอยเจ้าเอยจะมรณา เชิญหัวเราะเอิงเอยยองราเอิงเอยยองรา ท่าตึงตัง